โอเคค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีโอนเงินจาก Wallet เข้าพอร์ต MT โฟร์ MT ไฟว์ นะคะของ โบรกเกอร์ HFM นะคะ อย่างแรกเราก็ล็อกอินตามปกติเลยนะคะ หลังจากล็อกอินแล้วนะคะ เราก็เลือกในตัวของภาษานะคะ ก็คลิกดูว่าจะเลือกเป็นภาษาอะไรประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกปุ่มนะคะสามขีดด้านบนนะคะ คลิกปุ่มสามขีดด้านบน จากนั้นก็เลือกโอนภายในนะคะ เพราะว่าเงินเราเข้ามาในพอร์ตแล้วเนาะ โอเค หลังจากเงินเข้ามาในในตัวของ My Wallet แล้วเราก็คลิกตรง My Wallet นะคะ หลังจากนั้นเราก็ลงมาเลือกด้านล่างนะคะ อันล่างที่จะโอนนะคะ ว่าเราจะเลือกบัญชีไหน เราก็คลิกเลยค่ะว่าเราจะโอนไปบัญชีไหนนะคะ เลือกจำนวนเงินที่เราจะโอนนะคะ ก็ sample ไปนะคะ ก็ลองจะโอนเท่าไหร่ก็คลิกเข้าไปดูค่ะ สมมตินี่โอนไปเจ็ดสิบเหรียญค่ะ ก็ลองกดโอนดูนะคะ โอเคครับ หลังจากกดปุ๊บกดโอนเงินค่ะ กดโอนเงินเสร็จปุ๊บมันจะให้เรา confirm เงินนะคะ ตอนนี้มีโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็กด confirm ได้ค่ะ ยืนยันการโอน โอเค แล้วเราก็คลิกในตัวของการยืนยันการโอนนะคะ โอเคครับ หลังจากคลิกยืนยันการโอนแล้วค่ะ เงินนะคะ ก็จะเข้าในตัวของพอร์ตเลย แล้วก็จะตัดจากแบบ My Wallet ของเรานะคะ เราก็กด reset ดูนิดนึงแล้วกันนะคะ กด reset กดหมุนดูนะคะ ขึ้นอยู่อินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะคะปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่พอร์ตของเราเลยนะคะ ก็ MT โฟร์ MT ไฟว์ ก็ว่าไปใช้ตัวไหนนะคะ ก็เข้าไปที่พอร์ตนะคะ พอร์ตไหนเอ่ย ก็เลือกดูค่ะ เงินก็จะเข้ามาที่นี่ ในส่วนตรงนี้ก็นี่ค่ะ เงินก็จะเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ ครับผม เรียบร้อยค่ะ
เทรดเดอร์นะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการเทรดการลงทุนนะคะ หรืออยากให้มี guideline มีคนพูดคุยในกลุ่มเรามี sig นะคะ แล้วก็มีแนวทางการเทรดให้มีวิเคราะห์ข่าวให้นะคะ ก่อนข่าวออกตลอดเลยนะคะเทรดน้องเทรดคนเดียวมันเหงามาเทรดด้วยกันดีกว่านะคะ ใครสนใจนะคะ add ไลน์ เอ ซี หนึ่งสี่สอง แล้วถ้าเกิดคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้ว